สวัสดีค่ะ วันนี้เดียก็จะมาทำคลิปแนะนำเว็บเล่นบาคาร่าที่มีความสะดวกสบายในการเข้าเล่น แม้กระทั่งการฝากถอนก็เป็นระบบฝากถอนอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจ มีความปลอดภัยและมั่นคงที่สุดนะคะ จะไม่มีการฝากถอนผ่านพนักงาน LINE แอดแล้วนะคะ เพราะแบบนั้นจะล่าช้ามาก และเว็บนี้ก็ยังฝากถอนขั้นต่ำเพียง 100 บาทเท่านั้นเอง หากเพื่อนๆคนไหนต้องการสมัครแอดไลน์ไปที่ @gamehall นะคะ หรือสมัครผ่านทางหน้าเว็บก็ได้นะคะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นการกรอกสมัครผ่านทางหน้าเว็บนะคะ กรอกเสร็จกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลย จากนั้นก็นำเบอร์มือถือที่ใช้สมัคร และรหัสผ่านที่ตั้งขึ้นมากรอกเพื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เดียก็สมัครไว้แล้วนะคะ เดียก็จะใส่เบอร์มือถือแล้วก็รหัสผ่านของเดียลงไปนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลย เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่สมัครสมาชิกใหม่แล้วยังไม่มีเงินหรือเครดิตเล่นในเกมนะคะ เราต้องมาเติมเงินเข้าเล่นก่อนนะคะ โดยมาที่เมนูฝากถอน หลังจากนั้นเราก็จะเจอกับหมายเลขธนาคารที่ขึ้นอยู่ทางหน้าเว็บนะคะ ให้เราคัดลอกหมายเลขบัญชีธนาคารและทำการโอนเงินได้เลยค่ะ ต้องขอย้ำเลยนะคะว่าต้องโอนเงินจากบัญชีที่ใช้สมัครเท่านั้นนะคะ ถ้าเราเอาบัญชีอื่นโอนเงินจะไม่เข้านะคะ เมื่อเราโอนเงินเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการรอสักครู่นะคะ จากนั้นก็กดปุ่มเริ่มเกมได้เลย จากนั้นก็กดปุ่มยอมรับนะคะ เมื่อเรากดปุ่มยอมรับเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมาเจอกับหน้าเว็บ ufabet นะคะ วันนี้เดียก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นคาสิโน SA Gaming นะคะ เราก็กดเข้าไปเลย วันนี้เดียก็จะใช้ทุนเล่นที่ 200 บาทนะคะ จากนั้นก็โยกเงินเข้านะคะ แล้วก็กดปุ่มเริ่มต้นได้เลย จากนั้นก็รอสักครู่นะคะ เราก็จะมาเลือกห้องที่จะเข้าเล่นในวันนี้นะคะ เราก็จะเลือกดูที่เขาไพ่นะคะว่าห้องไหนที่จะทำให้เราได้กำไรในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเดียจะเลือกที่ ห้องที่ 6 แล้วกันนะคะ ก็เข้าไปเลยนะคะ ประเดิมไม้แรกนะคะ เดี๋ยวเดียจะดูที่เขาไพ่นะคะ เดียจะลองลงที่ banker แล้วกันนะคะ ประเดิมไม้แรกที่ banker 100 บาทนะคะ ไม้นี้ก็ยังไม่ค่อยที่จะมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะใบแรกนะคะ อ้าว player 7แต้มนะคะ โอ้โห เรา6แต้มนะคะ โอ้ เราแพ้นะคะ ไม้แรกไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าเราก็มาลุ้นไม้ต่อไปดีกว่าเลยนะคะ ไม้นี้นะคะ ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ เดียจะลงที่ player นะคะ เดี๋ยวจะลงที่ player 100 บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะโอ้เรามาดีนะคะ 5 แต้มนะคะ โอ้โห ฝั่งนู้น แต้มหนึ่งนะคะ แต้มเดียวนะคะ โอ้ เราชนะแล้วนะคะ 7 แต้มนะคะ บวกมาอีกแล้วนะคะ 100 บาทนะคะ เห็นไหม โอเค ก็ถือว่ามาดีนะคะเดี๋ยวเรามาดูไม้ต่อไปเลยนะคะ ไม้นี้เดียมั่นใจนะคะว่ามันต้องเป็น banker แน่นอน เพราะว่า player มันมา3แล้วนะคะ ยังไงก็ต้องเป็น banker แน่นอน เดี๋ยวไม้นี้เดียจะลงที่ banker นะคะ 200 บาทนะคะ ยังไงก็มา banker แน่นอน เพราะดูจากเขาไพ่นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะ Player นะคะ player กี่แต้ม player 4แต้มนะคะ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเรามาดู banker ของเราเลยนะคะ มาดี 7 แต้มนะคะ โอ้โห เราชนะนะคะ ฝั่งนู้นนะคะได้ 2 แต้มนะคะ โอ้ บวกมาแล้วนะคะ 200 บาทนะคะ โอ้โห เห็นไหม เดียบอกแล้วนะคะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ บาคาร่านะคะ แค่เราวิเคราะห์เขาไพ่เป็นนะคะ เห็นไหม เดียบวกมาแล้วนะคะ 200 บาท เดี๋ยวเราจะมาดูไม้สุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะคะ ดูจากเขาไพ่แล้วนะคะ เดียวว่า banker ต้องมาอีก แน่นอนนะคะเดียลงที่ 300 บาทเลย เพราะดูจากเขาไพ่นะคะ เดียวว่ามันต้องมาอีกหมายหนึ่งแน่นอนเลยเดี๋ยวจะลงที่ 300 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่ามันจะจริงอย่างที่เดียวพูดหรือเปล่านะคะ ไม้สุดท้ายของวันนี้นะคะ โอ้โห ฝั่งนู้นบอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลุ้น banker ของเรานะคะ โอ้ เราก็บอดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้ของเรานะคะ โอ้โห 9 หลังนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ ไม้สุดท้ายของเราในวันนี้ บวกมาแล้วนะคะ 300 บาทนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มี user เข้าเล่นนะคะ ก็แอดไลน์ไปที่ @gamehall นะคะ เดี๋ยวก็จะมีพนักงานพาเพื่อนๆสมัครนะคะ หรือไม่ก็ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดลิงก์เข้ามาสมัครผ่านทางหน้าเว็บได้เลยนะคะ ยังไงก็ สำหรับวันนี้เดียก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เดียด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ